สวัสดีครับผมวันนี้มีอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะฮะในงานซ่อมดูแลบำรุงรักษาระบบแอร์นะครับตอนนี้ Ford Ranger 3.2 นะครับ มาได้การแอร์ไม่เย็นนะครับมีปัญหา เกี่ยวกับ น้ำยาแอร์นะคันนี้น้ำยาแอร์ขาด ไม่มีในระบบนะทำการเช็คตรวจสอบนะใช้เครื่องตรวจสอบอัดกำลังอัดนะ เช็ครั่ว สรุปได้ยินเสียงรั่วอยู่ด้านในห้องโดยสารเลยนะคันนี้ ต้องบอกให้ FC นะทำการรื้อออกมานะครับ ไปดูว่า จุดที่รั่ว ส่วนมากเจอ ตรงไหนในรุ่นนี้นะครับ เลือกมาแล้วนะ หรือเยอะนะตัวนี้ 3.2 ระบบไฟและอุปกรณ์เขาค่อนข้างจะเยอะนะ ก็รื้อออกมา จะเหลือแต่สภาพนี้นะเหลือแต่โครงรถด้านหน้านะพวกหน้าปัดหรือออกเกลี้ยงเลยนะครับคอนโซลนะครับ ทีนี้ไปดูจุดรั่วกันนะครับกับคันนี้ ดูมาดูนะฮะ จุดรั่วซึมที่เจอ เขาเรียกตู้แอร์หรือว่าคอยเย็นนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะมีน้ำยา สีเขียวๆ เขาเรียกน้ำยาคล้ายๆถ้ามีรอยรั่วนะจะเห็นสังเกตเห็นได้เลยนะเป็นสีเขียวแบบนี้นะ นี่นะครับ ชัดเจนนะ ครับเคสนี้เดี๋ยวเราจัดการสั่งตู้แอร์นะเป็น ตู้แท้ดีกว่านะชัดเจนกว่าความเย็นดีกว่านะนี่นะน้ำมันคอมแอร์นะที่ตกค้างอยู่ ข้างในตู้แอร์นะนี่นะ ชัดเจนเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจัดการให้นะเดี๋ยวมาดูหน้าตาอะไรตัวใหม่ นะคันนี้นะ
ดำ
ทำ
ดำปื้อๆเลย
Ranger นะทำการเปลี่ยนตู้แอร์นะเราจัดการสั่งมอเตอร์ประตูลมนะตัวนี้ชอบ
มึงไปขูดออกให้หยังล่ะ
เป็นปัญหาชอบเป็นปัญหา ชอบเป็นปัญหานะครับก็ นี่เดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนให้ใหม่นะทั้ง3ตัวเลยนะแล้วก็ reset ระบบให้ใหม่ด้วยนะครับ มาดูในงานตู้แอร์นะที่เป็นปัญหาในคันนี้ โอ้นี่จากแท้นะครับจากแท้พวกฟิลเตอร์อะไรพวกนี้เขาจะบางนะความเย็นก็จะ เยอะกว่าของเทียบทั่วไปนะ นี่นะของเก่าของใหม่ นะตัวนี้ถ้าเปลี่ยนของเทียมนี่ปัญหาเกิดคือ บางครั้งมีน้ำรั่วนะในตู้แอร์เป็นปัญหาบ่อยมากในรถรุ่นนี้นะต้องระวังให้ดีนะครับ กับเคสนี้นะครับ ให้ทีมงานเราประกอบเข้าไปครับ นี่ที่เป็นปัญหานะอาจจะลมรั่วได้นะเราใช้ ฟองน้ำนะติดเข้าไปให้ใหม่นะครับตัวนี้ เนี่ย ถ้ามันเกิดช่องห่างนะรั่วออกก็ทำให้ลมมันค่อยลงนะครับ ทำให้เสร็จหมดแล้วนะ มอเตอร์ประตูลมเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ2ตัวนี้นะแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่อีกฝั่งนู้นนะเปลี่ยนนะทั้งหมด3ตัวนะครับ เอา ก็ให้ทีมงานเราประกอบเข้าไปนะครับกับเคสนี้ เปลี่ยนตู้แอร์มอเตอร์ประตูลมจัดทีเดียวเลยจบกว่านะครับ ปัญหาเรื่องแอร์นี่หลายปีนะกว่าจะมาเจอกันอีกนะครับ ฮีเตอร์เราตรวจเช็คให้แล้วนะไม่รั่วนะระวังให้ดี ถอดออกมาแล้วต้องอัดเช็ครั่วให้ด้วยนะครับ พอดี งานเยอะนะเลยไม่ได้มีเวลาทำคลิปให้ดูนะเอาเฉพาะจุดหลักๆแล้วกันนะก็ขอโทษ FC ด้วยนะครับ เอาเฉพาะจุดหลักๆที่เป็นปัญหาของแต่ละคันละเคสไปนะฮะ จะแบบนี้จะดีกว่า นะครับ กับการประกอบตู้แอร์นะจะช้ากว่าการรื้อนะครับ แต่ว่ารถนี้นะฮะเขา ไฟฟ้าเยอะนะระวังให้ดีนะกับการประกอบเสร็จก็ต้องการ reset ใหม่นะด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับในรถรุ่นนี้นะ ก็เดี๋ยวให้ทีมงานเราประกอบให้เสร็จก่อนนะครับก็ทำการอัด เช็ครั่วนะตอนนี้เราอัดไปแล้วนะแต่ว่าดูการเช็ครั่วอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็จะทำการ vacuum นะแล้วก็เติมน้ำยาแอร์นะครับกับคันนี้นะ เสร็จเรียบร้อยนะกับงานแอร์คันนี้นะครับ โอ้ฝนตกฝนตก ดูด้านในดูด้านในกันดูด้านในกัน มาทดสอบหน่อยสิ ว้าย เปิด on นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ ระบบก็เป็น L Auto นะฮะ สตาร์ทเครื่อง ระบบ L Auto ทำเสร็จ ต้องโปรแกรมทุกครั้งนะครับ ประตูลมหรือประตู ทิศทางลมนะฮะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง3ตัวนะครับ แอร์เวลาเราเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่นะ ที่ FC สอบถามมานะครับทำไมแอร์ด้านซ้าย มือฝั่งนู้นไม่เย็นนะตรงนี้ เย็นนะแล้วฝั่งขวามือเย็นไม่เท่ากันนะครับ ปัญหาคือตัวมอเตอร์ตัวนั้นแหละนะครับที่เป็นปัญหานะเปลี่ยนใหม่ใช้ได้เลยนะครับ กับเคสนี้นะ เปลี่ยนแล้วต้องโปรแกรมใหม่นะครับ reset ใหม่นะฮะใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ยากนะที่โทรสอบถามมานะ แต่ทั้งหลายทั้งมวล ที่สอบถามมานะ คือค่ารถอยู่หน้างาน เรา ตรวจสอบ บอกได้เลยนะแต่ถ้า บางครั้งสอบถามเราไม่ได้เจอหน้างานนะครับ ก็ขออภัยจริงๆนะว่าบางที ถ้าเราไม่ชัดเจนผมไม่อยากตอบนะถ้าตอบไปมันจะมีผลเสียกับเรานะครับ บอกว่าช่างมั่วอะไรเงี้ย <laughs> เป็นไปได้นะครับ นี่แอร์เย็นฉ่ำเลยนะ คันนี้แอร์เย็นฉ่ำเลย เรียบร้อยแล้วนะฮะพร้อมส่งงานให้ FC แล้วคันนี้นะฮะ ครับสำหรับคลิปที่เราทำออกไปได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะฮะ มีสาระบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เรานะฮะกดติดตามด้วยนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และทางเพจ Facebook นะครับอู่แง้เจริญการช่างนะฮะสำคัญที่สุดคือกระดิ่งนะอย่าลืมกดนะ เพื่อติดตามคลิปดีๆ ที่เราทำออกไปนะครับตอนนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.